สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับ ตัวแทนจากบริษัท Nissan D Auto Group นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมีส่งมอบนะครับรถอเมร่าของลูกค้านะครับ ที่จองในงาน New Nissan TERRA ที่เราเปิดตัวไปที่เซ็นทรัลเมื่อเดือนก่อนนั่นเอง ลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็เป็นผู้โชคดีนะครับ ได้รางวัลยอดจองในงานได้รับทองคำของเรานะครับ น้ำหนัก หนึ่ง สลึงนั่นเองนะครับ จะได้ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าและสุดท้ายเลยชิ้นใหญ่ก็คือลูกค้าออกรถนะครับ New Nissan Almera ของเราเองพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับ สิทธิพิเศษอย่างนี้ต้องที่ Nissan D Auto Group เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยนะครับ เจ้าของรถอเมร่าใหม่นะครับที่จองไปในงานเปิดตัว New Nissan TERRA ของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมามอบทองคำนะครับหนึ่งสลึงให้กับลูกค้านะครับ ผู้โชคดีวันนี้ สวัสดีทางคุณฝนด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับอยากสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณฝนนะครับ ที่ได้เป็นเจ้าของรถนิสสันอเมร่าคันนี้
ค่ะก็ดีใจนะคะเอ่อเห็นรูปโฉมใหม่ของตัว Almera นี่ก็คือชอบเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะอ่าก็จะมีเอ่อเรื่องระบบเอ่อความปลอดภัยนะคะเพราะที่เคยใช้อยู่ก็อ่ามีระบบคล้ายๆกันเลยค่ะ
ครับ อ๋อ
ก็เอ่อ ก็ชอบรูปรูปรูปลักษณ์เลยค่ะที่การอ่าปรับโฉมใหม่
ครับผม ครับ
ค่ะ
กับนิสสันอเมร่าตัวนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้นะครับของคุณฝนเองก็ได้เป็นผู้โชคดีที่จองรถในงาน New Nissan TERRA ของเรา แล้วก็ได้รับทองคำความรู้สึกของคุณฝน นาทีที่รู้ว่าตัวเองเป็นผู้โชคดีได้รับทองคำนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจมากเลยค่ะไม่เคยได้รับโชคอะไรแบบนี้เลยค่ะ
ครับ อ่าก็ได้ทั้งรถใหม่นะครับ
ค่ะ
จองภายในงานก็ได้รับเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย และวันรับรถเราก็มีทองคำมามอบให้กับคุณฝนนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจับจริงแจกจริงนะครับ เดี๋ยวผมขอแสดงความยินดีแล้วก็มอบให้กับคุณฝนไปเลยนะครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ และนี่นะครับก็คืออีกหนึ่งความประทับใจนะครับที่ Nissan D Auto Group ของเรามอบให้กับลูกค้าที่ออกรถที่โชว์รูมของเรานะครับ ของเรายังมีให้บริการลูกค้านะครับทั้ง สาม สาขาเองไม่ว่าจะที่จังหวัดอุบลนะครับอำเภอเมืองวารินชำราบนะครับจังหวัดอุบลราชธานี แล้วก็อีกหนึ่งสาขานะครับที่จังหวัดมุกดาหารนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ก็คือในเครือของ Nissan D Auto Group ของเรา และเรายังมีศูนย์บริการนะครับ One Stop Service เลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานของนิสสันนะครับมีบริการอะไหล่แท้นิสสันนะครับแล้วก็ยังมีศูนย์ซ่อมสีและตัวถังนะครับของสยามนิสสันอุบลราชธานีสุดท้ายนะครับกับโชว์รูมรถยนต์มือสองก็มีให้ลูกค้าได้เลือกใช้บริการได้เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่ามาที่ Nissan D Auto Group ของเราทุกสาขา มีให้บริการลูกค้าได้ครบทุกที่เลยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ขอลาแล้วก็ขอไปแสดงความยินดีกับลูกค้าต่อนะครับและเดี๋ยวพบกันกับคลิปหน้าท่านใดอยากจะมี ความรู้สึกดีๆ ที่ได้ออกรถนะครับ แล้วก็ให้แคมเปญที่พิเศษที่สุดนะครับ อย่าลืมที่ Nissan D Auto Group ของเรานะครับ สวัสดีครับ